แล้วก็ไทยโพสต์ก็มีประเด็นเด้งผู้คุมคุกคู่กรณีอดีตผู้กำกับโจ้
ค่ะ
นะ ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็น นะโอ้โหแชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลฮะ คือข้อความที่ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องตอบคำถามสื่อมวลชน
ค่ะ
เนี่ยอันนี้แบนเนอร์นี้แชร์กันเยอะมากนะเนื้อหาในลักษณะนี้
เออ ค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมห้องผู้กำกับโจ้ มีรอยเลือดได้ยังไงอะ
อืม
นะ ฟังคำตอบแล้วโลกหยุดหมุนไปเจ็ดวิพอดีห้องข้างๆเป็นผู้หญิงมานอนและมีประจำเดือน
What?
อันนี้ Insight The Insight ทำเป็นแบนเนอร์
ค่ะ
นะ
อืม
ทีนี้ท่านตอบว่าอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนะช่วงที่มีการตอบคำถามนักข่าวนะฮะ
คลองเปรมมีผู้หญิงคุณกรีบอกว่า เรือนเรือนจำคลองเปรมมีผู้หญิงไปนอนด้วยเหรอในเมื่อมันเป็นแดนขังชายมันมีเมนกันยังไงผมไม่เข้าใจ
มันมีที่วันที่เข้าไปตรวจมันมีห้องข้างๆเป็นเป็นห้องนอนเนี่ยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เป็นเป็นห้องขัง ห้อง
มันในเรือนจำชายเนี่ยนะ
อ่ะ แอล จี บี ที ใช่ไหม อ๋อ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 ได้ ไม่ไม่เขา อ่าอันนี้อันนี้ไม่ไม่ทราบ เอาวันวันนั้นสื่อสื่อน่าจะอยู่อยู่ที่อ๋อ แอล จี บี ที ใช่ไหมอ๋อโทษทีโทษที อ่า จะอ๋อเห็นแต่งตัวคล้ายๆผู้หญิงก็ก็ถามเขาอ้างว่าเขาป่วยเป็นอะไรไม่รู้นะ
เออเนี่ยสุดท้ายก็บอกอ๋อเป็น แอล จี บี ที คิว นะมานอนเหรอนะ
อืม
คือ เอ้าแล้วข้อมูลมาจากไหนอะที่บอกว่ามีผู้หญิงมีประจำเดือน
อา อา
แล้วท่านตอบแบบนี้มันยิ่งทำให้คนเนี่ยคลางแคลงไงทีเนี้ย
แล้วเลือดน่ะ
คือจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ดีที่สุดเลยคือ
ประเด็น
เช็คอะไรให้เรียบร้อยหมดก่อน
อืม
นะแล้วก็ตอบโดยมีหลักฐานยืนยัน
ค่ะ
นะเพราะอย่าลืมว่าเรื่องนี้สังคมคลางแคลงใจ เมื่อวานนี้ พลตำรวจโทสมหมายอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดให้สัมภาษณ์ นะบอกว่าเรื่องนี้ขอให้ทำให้ตรงไปตรงมา
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเป็น ผู้ต้องหาก็จริงเป็นอดีตตำรวจ
อืม
นะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อเสียชีวิตในระหว่างการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ค่ะ
มันต้องชัดเจนเนี่ยท่านเนี่ย
อืม
นะเมื่อวานนี้ท่านเป็นงานศพด้วยเพราะว่าเป็นอดีตหัวหน้าอดีตผู้บังคับบัญชาผู้กำกับโจ้ นะแต่ยืนยันว่าจะดีจะเลวจะเป็นยังไงก็ว่าไปตามหลักฐานข้อเท็จจริงนะแต่ขอให้ทำตรงไปตรงมา
ค่ะ
เนี่ยพลตำรวจโทสมหมายพูดไว้เมื่อคืนนี้นะ
ค่ะ
คือไม่ได้เห็นท่านนานนะเดี๋ยวกลับไปที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
อืม
เมื่อสักครู่นี้ฮะ
อืม
เนี่ยแล้วก็เอ่ยบางประโยคนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเอาเดี๋ยวลองดูคลิปนี้หน่อยฮะคลิปที่ให้สัมภาษณ์นี่ครับ
ต่างพี่คงตอบโอ้ยถ้าบ้าบ้าไปนานแล้วอย่าไปคิดไงนี่มันสามปีแล้วนะมันไม่ใช่เพิ่งติดคุก
นะ
นะต้องถามคนที่เคยติดคุก แล้วเขาจะตอบได้นะ
เรื่องเรื่องความกระด้างกระเดื่องนะฮะเห็นทางราชทัณฑ์บอกว่าเขามีพฤติกรรมกระด้างกระเดื่องตัวท่านมองว่ายังไงครับ
โจ้เป็นตำรวจนะคุณ มันถูกฝึกมาให้สู้คน ทำมาเลยขนาดไม่ใช่ตำรวจที่ออกมาที่เดินกันเต็มนั่นน่ะมันยังไม่ยอมมาเลย แล้วอย่างนี้เนี่ยข้างในเขาจะดูแลข้าราชการยังไงใช่ไหมแต่เรื่อง เรื่องอะไรต่างๆพี่คงตอบให้ไม่ได้นะเพราะพี่ไม่รู้ข้อเท็จจริงเพียงแต่รู้ว่า น้องเสียก็มาในฐานะที่เคยเป็นผู้กำกับ นะในยุคของพี่เขาทำงานดี
นี่เป็นบรรยากาศงานศพเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะ ส่วนประเด็นภาคใต้ครับ หน้าหนึ่งของไทยโพสต์ นำเสนอเป็นสกู๊ปไม่มีตัวปลอมในเวทีเจรจา เหตุใดไปไม่ถึงโจทย์ดับไฟใต้
อืม
เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นมาอีกระลอกหนึ่ง
ค่ะ
ถึงขั้นว่า ทางมาเลเซียฮะเตือนชาวมาเลเซียเลื่อนการเดินทางมายังสามจังหวัดภาคใต้ของไทย คุณเจริญสุขนะพี่พลสั่งโพสต์ข่าว นะ New Straits Times รายงานว่าทางการมาเลเซียเตือนชาวมาเลเซียเลื่อนการเดินทางมายังสามจังหวัดภาคใต้ของไทย
อืม
นะคือยะลาปัตตานีนราธิวาส
ค่ะ
นะอันเนี้ยเป็นการเสียโอกาสอย่างยิ่งในทางเศรษฐกิจเพราะว่าอะไรครับ เพราะนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ย ถ้าภาพรวมทั้งประเทศเลยนะ
ค่ะ
มาอันดับสองรองจากจีนเลยนะ
มาเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะภาคใต้
แล้วส่วนใหญ่ก็มาภาคใต้
ค่ะ
แล้วทีนี้กระทบเศรษฐกิจทีเนี้ย นะนี่คือผลร้ายจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เรื่องใหญ่คือชีวิต ชีวิตความเป็นอยู่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องนี้ ไม่ใช่เฉพาะที่ภาคใต้ตอนนี้ปัญหาเรื่องความมั่นคง นะที่หน่วยงานความมั่นคงเนี่ย ถึงขนาดต้องออกมา action ล่าสุดกองทัพภาคที่สองครับ นะประเด็นเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา พลโทบุญสินพาดกลาง นะกองทัพภาคที่สองพร้อมแล้วที่จะปกป้องทำลงและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยด้วยชีวิต
อืม
นี่แม่ทัพภาคที่สองครับ
ค่ะ
นี่เป็นแบนเนอร์ในแฟนเพจอย่างเป็นทางการ ของกองทัพภาคที่สองนะครับ
ค่ะ
เป็นแบนเนอร์ของกองทัพทำเองเลยนะ
อืม
อยู่ในแฟนเพจอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่สอง แล้วช่วงนี้กองทัพภาคที่สองทำอะไรมีการฝึกคือระงับหมดกิจกรรมที่จะไปบริเวณปราสาทตาเมืองธม
อืม
แต่กองทัพฝึก นะเสมือนจริง
ค่ะ
นี่เป็นภาพบางส่วนฮะ สนามฝึกทางยุทธวิธีทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองพันประจำปีหกแปด ของหน่วยพลมสาม นะ นี่ครับก็มีการ ฝึกประกอบกับ อากาศยานไร้คนขับของหน่วยตามแผนเผชิญเหตุ สาธิตการปฏิบัติภารกิจเข้าตีด้วยกระสุนจริง เข้าตีด้วยกระสุนจริง ของกองพันทหารม้าเฉพาะกิจเจ็ดหนึ่งสี่ นะณเนินคนดู นะแล้วแม่ทัพก็ให้กำลังใจกับกำลังพล นะการปฏิบัติการเข้าตีฝึกครั้งนี้เป็นการเข้าตีของกองร้อยชุดรบ โดยใช้กองร้อยรถถัง ในการเข้าตีทำลายข้าศึก ด้วยอำนาจการยิงที่รุนแรงข่มขวัญ และกองร้อยทหารม้าบรรทุกยานเกราะ ในการกวาดล้างที่หมายครับ นะแล้วก็เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาเกิดความเชื่อมั่นในศักยภาพของกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์หลักของหน่วยให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา แล้วสามารถปฏิบัติการรบได้ในสถานการณ์ต่างๆเต็มขีดความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของชาติยึดถือนโยบายและ ยึดถือนโยบายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด พร้อมปฏิบัติทันทีเมื่อมีคำสั่ง นี่เป็นภาพอยู่ในแฟนเพจอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่สอง นะ ในขณะที่สถานการณ์บางจุดโดยเฉพาะบริเวณรอบปราสาทตาเมืองธม ทหารไทยกัมพูชานะมีความตึงเครียดกันก่อนหน้านี้ จนกระทั่งปัจจุบัน ยังยุติกิจกรรมนะทั้งปวงที่จะไปในบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมืองธม แต่ทัพภาคที่สองดำเนินการฝึกแบบนี้และแม่ทัพส่งสัญญาณแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารหารนะฮะไม่ว่าจะอยู่ชายแดนทิศใดของประเทศไทย ทำงานปิดทองหลังพระ นะฮะ